เมื่อวานนี้นำเสนอไปแล้วในเรื่องเล่าเช้านี้ก็คือสภา ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม คือร่างพรบแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งเดิม การจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันจะเป็นเรื่อง ระหว่างชายกับหญิง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ผลักดันกันมาแม้กระทั่งในรัฐบาลชุดที่แล้วนะ หมายถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือสภาชุดที่แล้ว ซึ่งเมื่อครั้งนั้นก้าวไกลกับเพื่อไทยต่างเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านถูกไหม เมื่อครั้งนั้นเนี่ยรัฐบาล ก็ไม่ผลักดันนะพูดตรงๆ พยายามจะเสนอพรบคู่ชีวิต ท่านผู้ชม พรบคู่ชีวิตซึ่งไม่ใช่พรบประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อันนี้ย้อนกลับมาเลยนะ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาไล่ลำดับให้ดูสุดท้ายเมื่อวานนี้ผ่าน มติเนี่ยถล่มทลายทีเดียว
เห็นชอบ 400 เสียงค่ะ ไม่เห็นชอบ 10 เสียงเท่านั้น
ก็คล้ายๆกับตอนที่ผ่านวาระที่หนึ่ง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ผ่านวาระสามเป็นอันว่าเหลือสมาชิกวุฒิสภาเท่านั้นเอง เราเห็นภาพใช่ไหม ที่คุณดานุพรซึ่งด้านหนึ่งเป็นประธานกรรมาธิการอีกด้านหนึ่งเป็นสสเพื่อไทย กับคุณธัญวัฒน์น้องไบรท์
ค่ะ
คุณธัญวัฒน์ก็ด้านหนึ่งกรรมาธิการอีกด้านหนึ่งก็เป็นสสก้าวไกล
วิถ่ายรูปนิดนึงได้ไหม
ได้มาแถลงร่วมกัน ก็เป็นภาพของการทำงานร่วมกันใช่ไหม
ค่ะ
ถือว่าทำงานร่วมกันไหม การช่วยการผลักดัน ให้กฎหมายฉบับประวัติศาสตร์นี้ผ่านออกมาเป็นประเทศที่3ในเอเชียและเป็นประเทศแรกในอาเซียนท่านผู้ชมเนี่ย คนไทยวัฒน์ถึงบอกเรามาทำหัวใจกันไหมนะ
เรามาถ่ายรูปกันดีไหมคะ
น่ารักนะเป็นภาพน่ารัก
นี่ถ่ายรูปกันนิดนึง ค่ะ
คะเพราะว่าแบบ
และจริงๆ ถ้าจะพูดโดยภาพรวมทั้งหมดนอกจากภาพนี้ พรรคการเมืองอื่น อย่างรวมไทยสร้างชาติทีมงานเปิด Facebook หรือ Twitter เขาก็แสดงจุดยืนนะ
อืม
รวมไทยสร้างชาติบอกก็เป็นส่วนหนึ่งในการผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ไป
ค่ะ
คือ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของฝากหนึ่งฝากใดเพราะได้เสียงมา400 เสียงอย่างที่บอกไป ขนาดหลายคนไปอยู่ต่างประเทศนะ หมายถึงไปทำงานสส ก็ยังมีการโพสต์แสดงความยินดี เรียกว่า ไม่ค่อยมีนะกฎหมายฉบับหนึ่งฉบับใด จะมีบรรดาสสออกมาแสดงความยินดีกันมากมาย อันนี้เป็นกรณีก้าวไกลใช่ไหม
ค่ะ
เขามักจะเอาผ้าสีรุ้ง เข้าไปในที่ประชุมสภา มาหรือยังเปิดดูสิ พี่จะทำให้เห็นว่ามันมีหลากหลายพรรคการเมืองแสดงจุดยืนอย่างที่บอกไปเน่เห็นไหม
นี่รวมไทยสร้างชาติกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านสภาแล้ว รวมไทยสร้างชาติโหวตเห็นชอบยกพรรคร่วมยินดีกลุ่มหลากหลายทางเพศ
ก้าวไกลเมื่อวานนี้ก็ต้องมีสิ
มีค่ะ
ใช่ไหม
มี
ดูเลย
คุณ
เปิดกันสดๆเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไง
คุณพิธาก็โพสต์แล้วถ้าคณะก้าวหน้าก็มีคุณธนาธรมีคุณช่อพนิกานี่คุณพิธาก่อน
ของก้าวไกลของก้าวไกลในนามพรรคการเมือง
ค่ะ
นะ
นี่อ่ะก้าวไกลคุณพิธาโพสต์ว่า ผ่าน399นี่ค่ะ Love is love right here in Thailand
อันนี้ของก้าวไกล
ร่วมเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมคืนสิทธิ์คืนศักดิ์ศรีให้เราเท่ากัน
ขณะที่พรรคเพื่อไทย รวมถึงคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็เอา กราฟิกของเพื่อไทยเลยแหละเอามาโพสต์น้องไบรท์
ค่ะนี่สมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นแล้วประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายใต้การผลักดันของทุกภาคส่วน
นี่ และข้อความที่คุณแพทองธารหัวหน้าพรรคเขียนก็คือ
จากการต่อสู้กว่า 23 ปีจากการผลักดันของทุกภาคส่วนวันนี้สมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมเชื่อผมไหม เมื่อวานนี้ถ้าฟังจากคุณธนาธรนี่บอกแสดงความยินดีเลยใช่ไหม
ยินดีค่ะที่สภาผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมพิสูจน์ให้เห็น ว่าฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลทำงานร่วมกันได้
นี่เป็นคลิปตอนที่ดูผลโหวตน่ะ
ใช่ค่ะดูคลิปก่อนก็ได้ค่ะ
เห็นด้วย309 400ท่านนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เห็นด้วย400นะครับไม่เห็นด้วย10งดออกเสียง
ตอนหลังเพิ่มเป็น400เพราะมาแสดงตนเพิ่ม
2ไม่ลงคะแนนเสียง
ค่ะ
นี่
ท่านประธานครับ
เจ้าตัวว่ายังไง
บอกว่ายินดีกับประชาชนคนไทยทุกคนวันนี้พรบสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วถือเป็นการยืนยันหลักการคนเท่ากันทั้งในแง่ศักดิ์ศรีพลเมืองสิทธิทางกฎหมายและสวัสดิการที่ได้รับจากรัฐและผลโหวตในวันนี้ยังถือเป็นการพิสูจน์ว่าฝ่ายค้านและรัฐบาลสามารถทำงานร่วมกันได้ตราบใดที่เป็นกฎหมายที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนเสียงของประชาชนย่อมเป็นใหญ่ที่สุดและทุกพรรคการเมืองต้องรับไปปฏิบัติแล้วก็ไล่ชื่นชมทีมงานพรรคก้าวไกลอะค่ะที่มุ่งมั่นทำงานผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมมาตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ไล่เลียงรายชื่อนำโดยครูทันหรือธัญวัฒน์นั่นเองมีคุณณัฐวุฒิบัวประทุมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
นี่ท่านผู้ชม ขณะที่ในมุมของ นายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน นอกจากโพสต์แล้วเมื่อวานนี้ยังไปงานพอดี
ค่ะ
ไปที่พารากอน ไปงานเกี่ยวกับกรณีผลิตภัณฑ์
ไทยเน็ตสเตชัน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และปรากฏว่าถูกนักข่าวถามถึงเรื่องนี้เนี่ยน้องไบรท์ ท่านนายกก็บังเอิญเพิ่งจะได้คุยต่างชาติด้วยพอดีนะ
ค่ะ
เป็นยังไง
คือท่านนายกก็ ได้พูดถึงประเด็นนี้นะคะว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วนอกจากนี้ช่วงระหว่างที่ท่านนายกกำลังเยี่ยมชมบูธผ้าขาวม้าค่ะมีกลุ่ม LGBTQ เดินมาขอบคุณท่านนายกด้วย ก็ขอบคุณท่านนายกที่ผ่านกฎหมายนี้ทุกอย่างราบรื่นท่านนายกก็เลยถามกลับไปว่าแต่งงานหรือยังคนที่ถูกถามเนี่ยตอบกลับว่าถ้ากฎหมายผ่านพวกหนูแต่งเลยค่ะท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะคะบอกว่าดีครับยินดีด้วยจริงๆอยากจะให้ผ่านความเห็นชอบของวุฒิสภาด้วยเพราะมีคนอยากจะแต่งงานกันเยอะไปหมด นี่แล้วก็บอกว่าเดินทางมาที่ห้างนี่เห็นรอยยิ้มของกลุ่ม LGBTQ เยอะไปหมดเลย
คุณเศรษฐาเนี่ยบอกนะครับท่านผู้ชมฮะ หลายคู่รอคอยการแต่งงานเป็นเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐาน อย่างผมหรือผู้สื่อข่าวที่เป็นผู้หญิงถ้าอยากจะแต่งงานพรุ่งนี้แต่งได้เลยแต่ลองจินตนาการดูว่าถ้าเป็นกลุ่ม LGBTQ อยากจะแต่งงานแต่ไม่สามารถจะแต่งได้
มันเป็นอะไรที่ไปจำกัดสิทธิ์เขาแต่วันนี้ไม่ว่าจะเรียกว่าการให้สิทธิ์หรือคืนสิทธิ์แต่ก็ต้องให้เขาเราสู้มาโดยตลอดเรื่องนี้
ครับ ครับแล้วเมื่อไหร่แต่งอ่ะ แล้วเมื่อไหร่แต่งอ่ะเมื่อไหร่แต่งอ่ะ โอเคครับ ครับ ครับ
ล่าสุดกฎหมายสมรสเท่าเทียมอะค่ะผ่านความเห็นชอบจากสภา
ได้ครับดีครับก็อยากจะให้ผ่านทางด้านสวด้วยภายใน วาระนี้นะครับจะได้ in effect สักทีมีคนคอยอยากจะแต่งงานกันเยอะไปหมดนะครับวันนี้ก็เห็นรอยยิ้ม ของเพื่อนๆ LGBTQ+ หลายๆคนบนใบหน้านะครับก็ดีใจนะครับ
หลายคนบอกว่าไม่ใช่การให้สิทธิ์แต่เป็นการคืนสิทธิ์ให้กับกลุ่ม LGBT
ก็จริงครับก็ควรจะมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับของนี่มันเป็นหลักการคิดอยู่แล้วนะครับของทางรัฐบาลเรานะฮะก็ต้องให้ผลักดันให้เกิดขึ้น นะครับ
แล้วเมื่อครู่ได้คุยอะไรกับกลุ่ม LGBT ไหมที่มีการเจอกันเมื่อสักครู่อะค่ะ
ก็ถามเขาบอกเมื่อไหร่จะแต่งงานเขาบอกเมื่อไหร่ออกได้ก็จะแต่งงานเลยมีเพื่อนเราคอยหลายแต่งงานหลายคนเหลือเกิน ใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องอะไรที่มันเป็นสิทธิพื้นฐานที่อย่าง ถ้าเกิดคุณอย่างผมอยากไปแต่งงานก็พูดที่ก็ไปแต่งได้แต่คุณลองจินตนาการดูสิว่าถ้าคนอื่นเขาอยากแต่งงานแล้วมันแต่งไม่ได้อะ ใช่ไหมมันก็เป็น อะไรที่มันเป็นจำกัดสิทธิ์เขาอะมันจะเอาคืนสิทธิ์หรือว่าให้สิทธิ์ใหม่อะไรก็ว่าไปกันมันก็เป็นอย่างหนึ่งซึ่งมันก็ต้องให้เขาอะนะครับซึ่งเป็นที่เราไฟท์มาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ
นายกก็ยังโพสต์เลยนะ โพสต์ยาวเลย คุณเศรษฐาทวีสินระบุว่าน่ายินดีอย่างยิ่งที่สภามีมติเห็นชอบกฎหมายสมรสเท่าเทียม วาระ3พร้อมเข้าสู่ขั้นตอนวุฒิสภา คุณเศรษฐาใช้คำว่าผมถือว่าความสำเร็จนี้
เป็นความเห็นพ้องต้องกันของสังคมไทยที่จะร่วมกันสร้างสังคมแห่งความเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเพศสภาพและการสร้างครอบครัวอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่รัฐควรให้การรับรอง
แล้วก็ไล่เรียงประวัติเลย
เริ่มต้นที่พรรคเพื่อไทยมีนโยบายผลักดันความเท่าเทียมทางเพศสภาพตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ที่สนับสนุนร่างพรบสมรสเท่าเทียมเข้าสู่สภาในสมัยรัฐบาลที่แล้ว
อันนี้คุณเศรษฐาเขียน
มาครั้งนี้ได้จัดทำร่างพรบฉบับพรรคเพื่อไทยเสนอเข้าสู่สภาควบคู่กับร่างของคณะรัฐมนตรีของพรรคอื่นและของภาคประชาชนจนนำมาสู่ความสำเร็จในวันนี้
แล้ว
ตัวผมเองเมื่อเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็วางเป้าหมายสนับสนุนให้ร่างพรบสมรสเท่าเทียมผ่านคณะรัฐมนตรีและผ่านความเห็นชอบของกฤษฎีกาจนนำเข้าสู่รัฐสภาให้ได้ในขั้นตอนการยกร่างพรบนั้นได้รับฟังความคิดเห็นที่หลากหลายเกี่ยวข้องทั้งหน่วยงานราชการองค์กรภาคเอกชนและเครือข่ายประชาสังคมรวมทั้งการพิจารณากฎหมายแวดล้อมอื่นๆประกอบด้วยผมจึงได้มีโอกาสทำงานร่วมกับหลายองค์กรทั้งกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเครือข่ายภาคประชาชนใน LGBTQIA+ Community และองค์กรเอกชนต่างๆที่ทำงานด้านนี้จนทำให้ร่างของคณะรัฐมนตรีสำเร็จในปลายเดือนตุลาคม 66 ก่อนจะนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรและผ่านวาระแรกร่วมกับร่างอื่นๆเมื่อ 21 ธันวาคม 2566 การผ่านมติเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของสังคมไทยที่ร่วมกันเดินไปสู่สังคมแห่งความเท่าเทียมและเคารพในความหลากหลายภูมิใจครับ Our Pride สมรสเท่าเทียม นอกจากนี้ยังมี
ทวิตเตอร์อีก
Twitter ที่โพสต์เพิ่มเติมด้วยนะคะว่าผมเชื่อว่าความรักไม่มีนิยามตายตัวทุกคนมีสิทธิ์รักใครสักคนหนึ่งในฐานะมนุษย์คนหนึ่งรักมนุษย์อีกคนโดยไม่มีข้อจำกัด
มีหนำซ้ำเปลี่ยนรูปนี้เป็นรูปโปรไฟล์ด้วย
ยังได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชม ย้อนกลับไปก่อนจะพิจารณา เมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยน้องไบร์ท เล่ากลางที่ประชุม IPU เจนีวาว่าสภาในประเทศไทยเตรียมจะพิจารณาผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ถ้าสำเร็จจะเป็นชาติแรกในอาเซียน แล้วก็บอกเลยว่า love is love
กลุ่มคนที่เคยถูกกีดกันจะได้จัดสวัสดิการอย่างเท่าเทียม
นี่ก็อย่างที่นำเสนอเบื้องต้นไปเมื่อวาน คุณพิธา อ้างอิงถึง3เสาหลักในการสร้างสังคมโอบรับความหลากหลาย นั่นก็คือหลักที่1สมรสเท่าเทียม
สมรสเท่าเทียม
หลักที่2
ความเสมอภาคเท่าเทียมทางด้านชาติพันธุ์และสิทธิของชนเผ่าพื้นเมือง
และหลักที่3
การปกป้องคุ้มครองแรงงาน
และคุณพิธาก็พูดถึงเสาสมรสเท่าเทียมเสาแรกว่าอีกไม่ถึง24ชั่วโมงข้างหน้า
ห่างจากที่เจนีวาไปประมาณ 9,000 กิโลเมตร สภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยกำลังประชุมเพื่อพิจารณาผ่านร่างกฎหมายที่เป็นหมุดหมายสำคัญก็คือสมรสเท่าเทียมหากกฎหมายนี้ผ่านสำเร็จประเทศไทยจะเป็นชาติแรกในอาเซียนและเป็นเพียงไม่กี่ชาติในเอเชียที่ทำให้สมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นได้จริง
ซึ่งกลุ่มคนที่เคยถูกกีดกันก่อนหน้าจะมีสิทธิ์ในการวางแผนครอบครัวสร้างครอบครัวดูแลรักษาครอบครัวในยามเจ็บป่วยฉุกเฉิน ขอให้ทุกคนในที่ประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาว่า วันที่ 27 คือเมื่อวานนี้
ให้ร่วมส่งแรงใจไปยังสภาผู้แทนราษฎรไทยที่อยู่ห่างไปอีก 9,000 กิโลเมตร ถ้าหากกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านจะเป็นชัยชนะของชุมชน LGBTQIA+ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่รวมถึงชัยชนะของคนทั้งโลกด้วย
แล้วก็ยังบอกกับในที่ประชุมสหภาพรัฐสภาว่า
การเมืองเป็นเรื่องของความเป็นไปได้มันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบมันอาจจะต้องใช้เวลายาวนานแต่มันแสดงให้เห็นว่าถ้าเราทำไปด้วยกันร่วมกันทลายอุปสรรคทั้งหลายเราก็จะสามารถก้าวไกลไปด้วยกันได้
On marriage equality, in less than 24 hours, 9,000 kilometers away from here, the Parliament of Thailand will convene and decide on a historic landmark legislative on marriage equality that, if passed, Thailand will be the first country in the ASEAN to realize marriage equality, one of the first few in Asia to make sure that marriage equality is realized. And if this is only the beginning of what's going on in Thailand, it's not just laws on papers, it's really sending the message to the world, to the children who might not have the voice that reflect what's inside their soul. We're telling them that it's okay to talk about this. We're telling them that they have a chance to be included in the society within Thailand. So I asked the assembly that tomorrow that you keep your fingers crossed and send your goodwill cheer on 9,000 kilometers away from here to Bangkok, that when it's passed, it's going to be the victory for the LGBTQIA plus community, not just in Thailand, but all around the world. And it's just, thank you so much.
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม อ่ะ มันก็มีประเด็นซึ่งความจริงถ้ามองจากแกนนำบอกเป็นความร่วมมือใช่ไหม มันก็มีประเด็นโอ้โหบรรดาผู้สนับสนุนของทั้งสองฝากฝั่ง ดูเดือดกันทีเดียว แต่ขออนุญาตในส่วนของ Poetry of Bit สักนิดหนึ่ง เขาไปรวมข้อมูลมาทำให้เราเข้าใจได้ง่ายๆขออนุญาตเถอะ การต่อสู้ 23 ปีของสมรสเท่าเทียม 23 ปี ปี 44 หรือเมื่อ 23 ปีที่แล้วเนี่ยรัฐมนตรีมหาดไทยในรัฐบาลทักษิณชินวัตร
ร้อยตำรวจเอกบุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ค่ะได้เสนอให้คู่รักเพศเดียวกันจดทะเบียนสมรสกันได้แต่ณเวลานั้นกระแสสังคมไม่เห็นด้วยนะคะและรัฐบาลเองก็มองว่าสังคมยังไม่พร้อมดังนั้นแนวคิดนี้ก็เลยตกไป
ต่อมาปี 55
12 ปีที่แล้วคุณณทีธีระโรจนพงศ์ประธานกลุ่มเกย์การเมืองในขณะนั้น
ซึ่งเรียกตัวเองว่าเกนาทีคนนาทีเรียกตัวเองว่าเกนาที
ใช่ กูจูงมือคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานถึง 19 ปีไปขอจดทะเบียนสมรสที่เชียงใหม่ ในอำเภอบอกว่าไม่สามารถทำให้ได้เพราะกฎหมายสมรสก็คือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1448 ระบุเอาไว้ว่าการจดทะเบียนสมรสจะทำได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายหนึ่งเป็นชายและอีกฝ่ายเป็นหญิงเท่านั้น
คู่ของคุณเกนาทีและตัวคุณเกนาทีนี่ผมเรียกตามแกเลย
มองว่าการปฏิเสธการจดทะเบียนสมรสเป็นการละเมิดสิทธิ์ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมจึงร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆนำไปสู่การตั้งคณะกรรมาธิการและเกิดร่างพรบคู่ชีวิตขึ้นในปี 56 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ปรากฏว่าเกิดรัฐประหารปี 57 ทำให้การผลักดันหยุดชะงัก ขณะที่ภาคประชาชนส่วนหนึ่งก็เห็นว่าพรบคู่ชีวิต
พรบ ไม่ได้อยู่บนหลักการความเท่าเทียมค่ะก็คือเขียนกฎหมายแยกออกมาจากกฎหมายสมรสเดิมมันยิ่งทำให้เป็นการตอกย้ำว่า LGBTQ+ เนี่ยเป็นพลเมืองชั้น 2 อีกทั้งมันไม่ครอบคลุมสิทธิประโยชน์และสวัสดิการเหมือนคู่สมรสชายหญิงก็เลยแยกไปทำร่างพรบคู่ชีวิตฉบับประชาชนขึ้นมา
แต่ท่านผู้ชม ปี 60 หรือ 7 ปีก่อนหน้านี้ก็ต้องให้เครดิตถ้าตามข้อมูลก็คือนักศึกษาป.โทของนิติศาสตร์สุโขทัย คุณชวินโรจน์ธีรพัชรพร ได้ทำวิจัยเรื่อง
สิทธิความเสมอภาคในการสมรสของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศในประเทศ
แล้วต่อมางานวิจัยได้เสนอแนวความคิดว่าไม่ต้องออกกฎหมายใหม่แต่ไปแก้กฎหมาย ขยายเรื่องสิทธิการสมรสให้ครอบคลุมทุกเพศ โดยไม่ต้องออกกฎหมายแก้กฎหมายเดิมซึ่งก็หมายถึงกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แก้คำว่าเพศชายกับเพศหญิงเป็นคำว่าบุคคล
แค่นี้ก็จะทำให้บุคคลทุกเพศสามารถจดทะเบียนสมรสได้
นี่เป็นที่มาของหลักการที่ว่าสมรสเท่าเทียม
ค่ะ
ปรากฏในช่วงสมัยสภาที่แล้วเนี่ยน้องไบรท์ 10 มิถุนายนปี 63
พรรคก้าวไกลตอนนั้นเป็นพรรคฝ่ายค้านเสนอร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมเข้าสภาซึ่งการพิจารณาร่างกฎหมายของสภาอย่างที่เราทราบกันแบ่งออกเป็น3วาระวาระที่1รับหลักการวาระที่2ตั้งกรรมาธิการวาระที่3ลงมติเห็นชอบ
2 ปีผ่านไปหลังจากก้าวไกลเสนอร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม จะก็ปรากฏว่าผ่านวาระที่หนึ่ง
คือผ่านในเดือนมิถุนายนปี 65 รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็ได้จัดทำร่างพรบคู่ชีวิตเอามาประกบกันด้วย
แต่ระหว่างนั้น คือพรบคู่ชีวิตคือแยก ให้กรณีของ LGBT เนี่ย จดทะเบียนคู่ชีวิต
ค่ะ
แต่สมรสเท่าเทียมหมายถึงการแก้ไขประมวลแพ่ง ให้ เปลี่ยนจากชายหญิงเป็นบุคคล ประชาชนจำนวนมากท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่า
ไม่เข้าใจความแตกต่างค่ะระหว่างพรบสมรสเท่าเทียมกับพรบคู่ชีวิต
แล้วก็เกิดการรณรงค์ครั้งสำคัญในสังคมไทย
มีบุคคลที่มีชื่อเสียงออกมาร่วมกัน call out
สุดท้ายแม้สมรสเท่าเทียมจะผ่านวาระแรกในสภาสมัยที่แล้วแต่ไม่สามารถผ่าน3วาระได้เพราะ สภาล่มบ่อยและถูกแทรกวาระ กระทั่งคุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ยุบสภามีนาคมปีที่แล้วพรบทั้งสองฉบับก็ตกไปตามกฎหมาย สมรสเท่าเทียมและพรบคู่ชีวิต และหลังจากนั้นก็ปรากฏว่ารัฐบาลเศรษฐาทวีสินหลังเลือกตั้ง 14 พฤษภาปี 66 ในเดือนธันวาคม ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมถูกหยิบยกเข้าสภาอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้เสนอ4ร่างเลย
ซึ่งทุกร่างเนี่ยมีหลักการเดียวกันนะคะจะต่างกันตรงรายละเอียดบางส่วนแล้วก็สภาเนี่ยรับไว้ทั้งหมด4ร่าง
ร่างที่หนึ่ง
ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เสนอโดยพรรคก้าวไกล
ร่างที่สอง
ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เสนอโดยภาคประชาชน
ร่างที่สาม
ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมเสนอโดยรัฐบาลค่ะ
เสนอรัฐบาลร่างที่สี่
ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมเสนอโดยพรรคประชาธิปัตย์
และในที่สุด ท่านผู้ชม รับหลักการโดยใช้ร่างสมรสเท่าเทียมของรัฐบาลเป็นหลัก
เป็นร่างหลัก
ตั้งกรรมาธิการมีคุณดนุพรปุณกันหรือคุณบรุ๊คเป็นประธานอย่างที่เราทราบ และพิจารณาเสร็จสิ้นนำเข้าสภาวาระสองและวาระสามเมื่อวานนี้ กระทั่งมีมติอย่างที่บอกไปนะครับโตชมฮะ แล้วก็กลายเป็นประเทศแรก ถ้าผ่านวุฒิสภาในขั้นตอนต่อไปในวันที่2 เมษายนก่อนจะปิดสมัยประชุมเนี่ย
ก็จะนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปค่ะ
อ่ะ นี่ คร่าวๆ ก็เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ในแง่ของสื่อต่างประเทศเนี่ยเราบอกไปแล้ว ในเรื่องเล่าเช้านี้กรณี ของนิตยสารไทม์ใช่ไหม ซึ่งเขาบอกเลยนะ อ้างอิงการสัมภาษณ์ของกรรมการผู้จัดการบริษัทกลุ่มท่องเที่ยว LGBT ที่ชื่อสยามไพร ระบุเลย มันจะช่วยให้ประเทศไทยได้รับประโยชน์จากเศรษฐกิจสีชมพู
ใช่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจสีชมพูเลยนะคะ
นั่นก็หมายความว่าจะกลายเป็นจุดขายของประเทศด้วยนอกจากแก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ เกี่ยวกับเรื่องเพศ โดยระบุว่านี่จะกลายเป็นจุดขายประเทศและยกระดับความแข็งแกร่งของไทยในเวทีระดับโลก
สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและปลอดภัยดึงดูดกลุ่ม LGBTQ มากขึ้นเรื่อยๆค่ะและเราก็จะได้เห็นงานแต่งงานของคู่รัก LGBTQ มากขึ้นซึ่งมันจะสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมและชุมชนท้องถิ่นด้วย
และ
คู่รักเพศเดียวกันจำนวนมากอาจจะพิจารณาย้ายถิ่นหรือย้ายมาทำงานที่ประเทศไทยมากขึ้น
ขณะที่การเดียนของอังกฤษเนี่ยพาดหัวข่าวเลย
ไทยพร้อมเตรียมรองรับการแต่งงานของคนเพศเดียวกันอย่างถูกกฎหมายหลังสภาผ่านร่างกฎหมาย
ซึ่ง รายงานของการเดียนระบุว่าร่างกฎหมายนี้ยังจะต้องผ่านวุฒิสภา และรับรองโดยการนำขึ้นทูลเกล้าก่อนจะได้รับการประกาศ ในราชกิจจาเมื่อพ้นเวลาตามที่กฎหมายกำหนด แล้วการเดียนระบุว่าถ้าผ่านอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เนี่ย
จะทำให้ไทยเป็นประเทศที่ 3 ในเอเชียตามหลังไต้หวันและเนปาลและจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ออกกฎหมายให้การแต่งงานของคนเพศเดียวกันถูกต้องตามกฎหมาย
เดอะการ์เดียนเนี่ยเขารายงานว่าการแต่งงานของคนเพศเดียวกันมีการถกเถียงในประเทศไทยมานานกว่าทศวรรษแล้ว
และก็ความวุ่นวายทางการเมืองและความขัดแย้งในแนวทางดังกล่าวทำให้ปัญหา ไม่สามารถก้าวมาไกลได้ถึงขนาดนี้ จนกระทั่งเนี่ยค่ะก็ไล่เลียงว่าปี 2020 ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่ากฎหมายการแต่งงานของประเทศซึ่งรับรองคู่รักต่างเพศนั้นเป็นไปตามเจตนาของรัฐธรรมนูญ เดอะการ์เดียนทิ้งท้ายนะคะว่าการผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ทำให้ประเทศไทยนำหน้าประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในด้านการแต่งงานของคนเพศเดียวกันซึ่งก่อนหน้านี้เวียดนามเนี่ยแม้ว่าจะยกเลิกบทลงโทษสำหรับการแต่งงานของคนเพศเดียวกันเมื่อตอนปี 56 แต่เวียดนามก็ยังไม่ได้มีการรับรองการแต่งงานตามกฎหมายนะคะ
ในทางกลับกันการเดียนรายงานว่า
ถ้าเป็นมาเลเซียเมียนมาแล้วก็บรูไนเนี่ยจะกำหนดให้กิจกรรมทางเพศ
เป็นผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายเลย
อ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม ขณะที่ไม่แต่เฉพาะตรงนี้ไล่คร่าวๆนี่แปลว่าเป็นเรื่องใหญ่ของโลกจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของ BBC News ไม่ว่าจะเป็นในกรณีของ ABC News ไม่ว่าจะเป็น CNN ไม่ว่าจะเป็น Channel News Asia ไม่ว่าจะเป็น Reuters ไม่ว่าจะเป็นสื่อหลายๆสื่อทั่วโลกแม้กระทั่งสื่อบันเทิง อย่างป๊อปเปดก็รายงานความเคลื่อนไหวในแวดวงดนตรีนะ
ก็รายงานเรื่องการผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมของประเทศไทยว่าเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ต้องภาคภูมิใจจริงๆขณะที่อย่างที่ผมบอกไปท่านผู้ชม ในประเทศไทย นอกจากการแสดงความยินดี มันก็ยังมีประเด็นซึ่งเกิดวิพากษ์วิจารณ์ เอามาปิดท้ายสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม มันมีกรณีนี้น้องไบรท์ เมื่อวานนี้ คุณณัฐหงษ์ชูเวศ ของพรรคเพื่อไทยเป็นสสบัญชีรายชื่อ ทวิตข้อความ โดยการแชร์โพสต์ของ ก้าวไกล คือก้าวไกลเนี่ยเขาโพสต์ก่อนที่จะมีการลงมติ โพสต์ก่อน เมื่อรัฐบาลที่ประชาชนอยากเห็นอันนี้ของก้าวไกลนะ สะท้อนผ่านผลการเลือกตั้งไม่เกิดขึ้น
แต่ได้รัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วมาแทนพรรคก้าวไกลก็เดินหน้าทำงานในฐานะฝ่ายค้านใช้ทุกกลไกในสภาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้มากที่สุดจน 21 ธันวาคม 66 หรือ 1,281 วันหลังจากที่พรรคก้าวไกลยื่นร่างสมรสเท่าเทียมต่อสภาครั้งแรกเมื่อปี 2563 จากวันที่กฎหมายฉบับนี้ถูกตั้งคำถามไปจนถึงถูกต่อต้าน มาถึงวันที่สังคมเข้าใจและเห็นร่วมกันแล้วว่าสิทธิสมรสเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนสมควรได้รับแต่ที่ผ่านมากลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศถูกพรากไป การประชุมในวันนั้นที่ประชุมสสลงมติรับร่างหลักการพรบสมรสเท่าเทียมในวาระที่ 1 ด้วยคะแนนท่วมท้นรับหลักการ 369 คนไม่รับหลักการ 10 งดออกเสียง 0 ไม่ลงคะแนน 1 ส่งผลให้ร่างสมรสเท่าเทียมทั้ง 4 ฉบับก็คือร่างของรัฐบาลของพรรคก้าวไกลของพรรคประชาชนและพรรคประชาธิปัตย์ผ่านฉลุยในวาระที่ 1 และเข้าสู่วาระที่ 2 เพื่อปรับปรุงแก้ไขรายละเอียดในชั้นกรรมาธิการถือเป็นวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและสภาไทยอีกครั้งสมรสเท่าเทียมใกล้ความเป็นจริงไปอีกก้าวหนึ่ง
นั่นทำให้สสเพื่อไทยคุณณัฐหงษ์ชูเวศบัญชีรายชื่อออกมาเขียนโดยแชร์โพสต์นี้ของพรรคก้าวไกลและระบุว่า
พรรคก้าวไกลจะบอกแบบนี้มันก็ดูจะตีกินและจ้องโจมตีพรรคร่วมรัฐบาลไปหน่อยหรือเปล่าครับ
แล้วก็บอกว่า
พวกเราก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตผ่านร่างนี้เช่นกันนับเลขกันถูกใช่ไหมครับว่าฝ่ายค้านมีกี่คนและตัวเลขที่โหวตผ่านมีกี่คน
แล้วก็เขียนดุเลย
หัดเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นบ้างนะครับอย่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วโยนคนอื่นอยู่แบบนี้เดี๋ยวพอไม่มีใครร่วมด้วยช่วยโหวตก็โอดโอยเป็นเหยื่ออีกถูกรังแกอีกเรียนรู้ที่จะทำงานในระบบรัฐสภาให้เป็นบ้างเถอะครับ
แล้วก็ยังบอกต่ออีก
อ้างว่าเป็นการเมืองใหม่แต่จะโจมตีทิ่มแทงกันไปทุกเรื่องค้านหัวชนฝาไม่สนใจอะไรวันนี้ให้ข้อมูลอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ให้ข้อมูลอีกอย่างทั้งๆที่เป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแท้ๆจะใหม่แบบนี้กันจริงๆหรอครับ ขอให้รับรู้ไว้นะครับหากเรื่องใดที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนพวกเราพรรคร่วมรัฐบาลล้วนยินดีในการโหวตให้ครับ โปรดหยุดเถอะครับประเภทผ่านแล้วเคลมพอโดนตีตกโทษคนอื่นน่ะพวกเรามาทำงานครับไม่ใช่หาคอนเทนต์ไปวันๆ
ท่านผู้ชม ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่ง หนึ่งในคนที่ดูจะดีใจมากกับการผ่านกฎหมายฉบับนี้วาระสาม ก็คือคุณช่อพรรณิกาวานิชของคณะก้าวหน้า คุณช่อเนี่ยเขียนข้อความพร้อมภาพของสสพรรคก้าวไกล ถือธงสีรุ้งในสภา และก็ระบุข้อความว่า
ไทยเป็นประเทศที่ 3 ในเอเชียต่อจากไต้หวันและเนปาล วงเล็บบางที่เขาไม่นับเนปาลเพราะว่าขั้นตอนผ่านกฎหมายยังไม่สมบูรณ์ ก็คือไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ 3 ที่ผ่านกฎหมายสมรสเพศเดียวกัน สมรสเท่าเทียม คืนสิทธิ์คืนศักดิ์ศรีให้เราเท่ากัน ภูมิใจในสภาไทย ขอบคุณเพื่อนๆก้าวไกลที่ทำงานหนักกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ ดีใจจริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไร
ท่านผู้ชมฮะ นี่ใครเลือกภาพคุณช่อเนี่ย
<laughs>
ขณะที่ตัดกลับมาเอ๊ะคุณตรงนี้เราบอกไปหรือยัง
คุณนุ้งอิงบอกไปแล้วค่ะ คุณนุ้งอิงก็โพสต์
ทำเป็นรูปแหวนใช่ไหม
ใช่เป็นของพรรคเพื่อไทย
อันนี้คงจะเอามาจากทางเพื่อไทยแล้วก็มีการไปแชร์ คือ แทบจะทุกสส เมื่อวานนี้โดยเฉพาะสองพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยโพสต์แสดงความยินดีเรื่องนี้
ค่ะ
พรรคอื่นก็มี อย่างรวมไทยสร้างชาติผมก็บอกไปแล้ว คุณเนเน่นี่ก็โพสต์นะ นี่ยกเป็นตัวอย่างให้ดูเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ของคนองค์อิงเอาของเพื่อไทยมาโพสต์ เป็นแหวนข้างบนแหวนมั่นใช่ไหม เขียนข้อความว่า
จากการต่อสู้กว่า 23 ปี จากการผลักดันของทุกภาคส่วน วันนี้สมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ
<laughs> ท่านผู้ชม ประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายใต้การผลักดันของทุกภาคส่วน คนนุ้ยใช้คำว่าอย่างนั้น เราก็จะเห็นภาพนะ